แม้ซีรีส์ชุดดวงใจเทวพรหมตอนดุจอัปสรจะลาจอไปแล้ว แต่กระแสความฟินของคู่พระนางทัพพีคและมิ้นท์รัญชน์รวียังคงชวนเขินจิกหมอนขาดไม่หยุดค่ะ
กอง ยัง
หลายๆคนก็จับตามองในความสัมพันธ์ของทั้งคู่นอกจอ เพราะดูเหมือนว่าทั้งสองคนจะสนิทสนมกันมากเป็นพิเศษค่ะล่าสุดค่ะก็มีโมเมนต์ตอกย้ำความฟินของคู่นี้ค่ะ เมื่อมิ้นท์รันได้ลงภาพและคลิปคู่กับกองทัพ พีคผ่าน IG ค่ะ งานนี้กองทัพ พีคก็เข้ามาเมนด้วยว่า แขนเป็นพ่อบอกเลยว่าวาสนาโอนี่อีกแล้วค่ะ
หา
แต่ละภาพก็คือ feel แฟนไม่ไหวฟินหนักมาก ซึ่งทั้งคู่เขาก็มีโปรเจกต์ที่จะทำ vlog ด้วยกันค่ะที่สยามค่ะ งานนี้ก็รอติดตามเลย
สยามหวานไม่ไหว
อวยยศเคมีระดับล้านของคู่นี้ขยับทำอะไรก็ดูเหมาะสมไปหมดค่ะชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ